คุณผู้ชมพอพูดถึงเรื่องของอุบัติเหตุเมื่อวานเนี่ยมันมีเหตุสลดหนึ่งเหตุการณ์ ก็คือว่าผู้ใหญ่บ้านกำลังไลฟ์เพื่อถ่ายทอดอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นตรงหน้าอยู่ แล้วปรากฏว่ากำลังถ่ายทอดสดทาง Facebook อยู่เลยฮะ ท่านผู้ใหญ่บ้านโดนรถชนแล้วเป็นอุบัติเหตุซ้ำซ้อนจนถึงเสียชีวิตครับ นี่คือนาทีชีวิตเลยคุณผู้ชมครับนี่คือภาพที่เกิดขึ้นขณะที่ผู้ใหญ่อัครชัยขันดาผู้ใหญ่บ้านใหม่ศรีวิไลกำลังไลฟ์อยู่เลยเพราะว่าผู้ใหญ่บ้านเนี่ยไปเจออุบัติเหตุอยู่กลางทางท่านก็ลงมาช่วยอำนวยความสะดวกด้านการจราจรแล้วท่านก็ถ่ายทอดสดทาง Facebook ว่าตอนนี้เกิดอุบัติเหตุอย่างนี้กำลังมีเจ้าหน้าที่เข้าไปช่วยเหลือรถที่ตกอยู่ไปในคลองนะครับแต่ปรากฏว่าเอาภาพไลฟ์ขึ้นมาอีกทีคือท่านกำลังไลฟ์อยู่
ค่ะ
แล้วจังหวะที่โทรศัพท์มันล้มคว่ำลงไปนั่นคือ มีรถกระบะอีกคันหนึ่งมาชนท่านผู้ใหญ่ กล้องหลุดมือแล้วท่านก็เสียชีวิตนะครับ
ค่ะ เขาบอกไลฟ์เพียงแค่ สิบหก วินาที
อืม
แล้วก็เสียชีวิตนะคะนี่คือเรียกว่าขออนุญาตนะคะ
ครับ
นาทีชีวิต นาทีสุดท้าย
ครับ
ของผู้ใหญ่ท่านนี้ค่ะ ผู้ใหญ่บ้านใหม่ศรีวิไล ชื่อว่านายอัครชัยขันดาค่ะ อยู่ที่อุดรธานี คือคนที่เขาเห็นเหตุการณ์พอดีนะคะ ชื่อว่านายประวัติเทียมแสง เล่าให้ฟัง เขาบอกอย่างนี้ คือตัวของประวัติเนี่ยเขาเป็นผู้รับเหมา มาคุมงานก่อสร้างตรงเนี้ยใกล้ๆกับจุดเกิดเหตุ กำลังนั่งกินข้าวค่ะ
ครับ
แล้วฝนมันก็ตกปรอยๆ จู่ๆก็เห็นกระบะฟอร์ดนะ เสียหลักตกถนนพลิกตะแคงอยู่ในคลองก่อนนะ ดังนั้นตัวเขากับลูกน้องก็เลยรีบเข้าไปช่วยคนขับ แล้วก็ผู้โดยสารออกมา อันนี้คือคันแรกที่เกิดเหตุค่ะ
ครับ
แล้วตัวของผู้ใหญ่เนี่ยก็คือขี่มอเตอร์ไซค์มา แล้วก็เห็นว่าอุบัติเหตุเกิดขึ้นใช่ไหมก็ห่วงลูกบ้านไง
ครับ
ก็ลงมาช่วยเสร็จปั๊บก็ถ่ายทอดสดผ่านทาง
อา
Facebook ไลฟ์กันอยู่เนี่ยแหละค่ะ แล้วปรากฏว่ากระบะโตโยต้าอีกคันหนึ่งอะ
อืม
ปรากฏฝนมันตกใช่ไหมคะถนนมันก็ลื่น
ครับ
เสียหลักเช่นกันค่ะ พุ่งชนผู้ใหญ่บ้านจนตกลงไปในคลอง ทั้งกระบะด้วยแล้วก็ผู้ใหญ่บ้านด้วยค่ะ
ยืนอยู่ตรงไหน
ยืนอยู่ตรงนี้ครับถ่ายรูปอยู่ตรงนี้
ไหนตรงไหน
ตรงกอยาคาครับ
อ๋อ
คันนู้นเสียหลักมาตั้งตั้งนู้นแล้วครับก็เลยเบี่ยงมาทางนี้เลยกวาดตาแกลงไปนู่นเลยครับ
อืมกวาดแกลงไปแสดงว่าคันนู้นเป็นคันชน
ครับคันนี้ไม่เกี่ยวครับอันนี้เคสแรกครับอันนี้เคสสอง
อ๋อ
นี่นะฮะคือรถกระบะที่ตกลงไปในคลองทั้งสองคันเนี่ยคันที่ ไปชนท่านผู้ใหญ่ ก็คือนายจิระวงศ์นามวงศ์เป็นคนขับครับเขาบอกว่ากำลังจะขับรถไปส่งหลานที่โรงเรียนในเทศบาลนครอุดรธานี ระหว่างนั้นเนี่ย ฝนมันตกตลอดทางเลยพอถึงจุดเกิดเหตุเขาเนี่ยไม่สามารถควบคุมรถได้ฮะ
ค่ะ
มันลื่นแล้วหมุนหมุนหมุนไอ้จังหวะที่รถเนี่ยหมุนอยู่ครับเขาบอกว่าไปพุ่งชนผู้ใหญ่ที่กำลังยืนไลฟ์อยู่ริมถนนโดยที่ตัวเขาเนี่ย ไม่รู้ด้วยว่าไปชนคนนะฮะ
ค่ะ
คือพอลงมาถึงจะเห็นว่าอ้าว มีคนเสียชีวิตเขาบอกเขารู้สึกเสียใจมากที่ชนผู้ใหญ่เสียชีวิตแล้วก็ขอโทษครอบครัวด้วยเขาไม่ได้ตั้งใจจริงๆครับ
ไปไปเล่นเห็นครับบ่บ่บ่ได้บ่ได้เห็นคนเลยเพราะว่ารถก็คุมคุมบ่ได้แล้วครับ
อืม เราอยากบอกกับครอบครัวคนเสียชีวิตจั่งใดแหน่
ครับ อยากกราบขอโทษครับขอโทษเพิ่นหลายๆครับผมผมบ่ได้บ่ได้อยากให้สิ่งนี้เกิดขึ้นครับแล้วมันกระทันกระชั้นชิดมากผมพูดรถมันก็บ่สามารถคุมได้พร้อมครับถนนลื่นแล้วครับให้คิดว่าผมก็เป็นลูกหลานเพิ่นผู้หนึ่งครับเพราะว่ามันเกิดมาแล้วครับผมก็สิขอโทษหลายๆครับกราบขอโทษเพิ่นอีกทีหนึ่งเลยครับเพราะว่า
คนที่ชนก็เสียใจอย่างหนักนะแต่ว่าทีนี้ตอนที่กู้ภัยกู้ชีพไปดูอะค่ะพี่กฤษคุณผู้ชม
ครับ อืม
ศพของผู้ใหญ่อะค่ะมีเงินพกมาด้วยเนี่ยค่ะเกือบแสนนะ เก้าหมื่นเจ็ดพันสามร้อยห้าสิบสี่ บาทถามว่าเป็นเงินอะไร
ครับ
เงินฌาปนกิจศพของลูกบ้าน
อืม
คือเมื่อเช้าก่อนเกิดเหตุอะค่ะเขาประกาศเสียงตามสายว่าเนี่ยใครจะช่วยเงินค่าทำศพลูกบ้าน
ครับ
ก็เอามาเขาก็ไปเก็บตังค์มาเนี่ยเงินแสนต้องไปจ่ายค่าทำศพลูกบ้านแต่สุดท้ายเนี่ยยังไม่ทันไปถึงครอบครัวของลูกบ้านที่ว่าตาย
เออ ครับ
ตัวเขาตายซะก่อนแบบเนี้ย
เขามาเจอเหตุกลางทาง
ใช่ค่ะ
กำลังจะมุ่งหน้าเข้าเมืองอุดรไปจัดงานศพให้ลูกบ้านที่บ้านใหม่ศรีวิไลหมู่สิบสอง
อา ค่ะ
และปรากฏเจออุบัติเหตุซะก่อนและอีกอย่างที่เจ็บปวดหัวใจครอบครัวก็คือลูกชายก็กำลังดูไลฟ์ของคุณพ่ออยู่ด้วยเนี่ยนะฮะ
ค่ะ
แล้วสุดท้ายก็เสียชีวิตไปต้องแสดงความเสียใจด้วยนะครับถือว่าเป็นผู้ใหญ่บ้านที่จิตอาสาด้วยหัวใจจริงๆนะรวบรวมเงินลูกบ้านมาเจออำนวยความสะดวกจราจรแล้วก็เสียชีวิต
ค่ะ